แต่ถ้ามีถ้ามีคนไปบอกว่าอันนี้เป็นพาณิชย์อีกแล้วไม่ได้นะ เพราะเราอย่าไปเชื่อเขานั้น ถึงเขาจะเป็นคนที่เก่งเก่งภาษาธรรมก็จริงอยู่แต่เขาไม่รักเรา เข้าใจไหมล่ะ ต่อให้คุณเก่ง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 ธรรมะขนาดไหน คุณก็ไม่ได้ใส่บาตรให้พระกินทุกวันอยู่ คนที่ใส่ให้จริงๆก็คือ บุคคลผู้ยื่นสะพานให้เรา
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วในในในโลกของเราเนี่ยมันจะมีโลกซ่อนมิติของเขานะถึงเวลาอย่างนี้ฝนก็ตกนะนี่ฝนตกฟ้าร้องฟ้าร้องนะก็เดินอาบน้ำได้ มันมันจะมีของเขาเขาเรียกว่า มันเป็นฝนมันตกในมิติมิติทิพย์ มันดังฟ้ามันถล่มมามันดังถึงโลกมนุษย์ด้วยกัน มันดังขึ้นมา เราก็เลยมีคนก็ถามว่าหลวงพ่อสวงนี่ท่านอาบน้ำท่านอาบฝุ่นนกเดแต่เป็นน้ำได้แล้วบอกไม่ไม่ คือคือในมิติทิพย์เนี่ย เขามีน้ำของเขา แต่เพียงแต่แค่ว่า พระผู้จะไปอาบน้ำได้อย่างนั้นอย่างนั้น มันจะต้องทรงฌานสมาบัติ คือพวกอภิญญาเลยแหละถึงจะไปอาบอย่างนั้นได้ ท่านนอนได้ยังไงก็นอนได้ท่านนอนในกระท่อมนี่นอนได้แต่ว่ามันคือวิหารธรรม มันถูกตกแต่งไปด้วยพระอินทร์หรือเปล่าวะ แต่ท่านนี้ก็เห็นอยู่หรอกเห็นอยู่ ไม่ต้องไปเห็นด้วยตาดอกเห็นด้วยตาเนื้ออย่างนี้แหละ มีหน้าพระถึง ใจของท่านถึงถึงถึงสงบและไม่และไม่วุ่นวายเพราะว่าข้างในมันซ่อนด้วยความละเอียด ความความ เขาเรียกว่ามันไม่หยาบกระด้างมันมันที่เราเห็นหรอก อันนี้คือคือเราไปเห็นของจริงมันมาอย่าง เพียงแต่แค่ว่าเขาไม่ถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องที่ ที่ที่ที่อย่างหลวงพ่อเล่า ถ้าหลวงพ่อเล่าก็จะเล่าละเอียดเพราะว่าเวลาต่อไปคนมันจะได้ขยันขยันบำเพ็ญขยันภาวนา แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาโกหกกัน อย่างก็เรื่องอย่างก็เรื่องพระธรรมนี่คือการอย่างก็อย่างก็พระไตรปิฎกนี่มีอยู่สองฉบับนะ ฉบับหนึ่งอยู่ในโลกมนุษย์ฉบับหนึ่งอยู่บนสวรรค์ พระไตรปิฎกนี่มีอยู่สองฉบับนะ ฉบับอันหนึ่งอยู่ในโลกมนุษย์แต่ฉบับอันหนึ่งอยู่โลกสวรรค์ แต่ในพระไตรปิฎกเนี่ยมีคำทำนายเอาไว้ด้วย ว่าพุทธศาสนาท่านจะไปท่านจะเดินทางไปที่ไหนที่ไหนถูกทำนายเอาไว้หมด เพราะว่ามันมันมันจะในลักษณะอย่างนี้ ฉะนั้นพระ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 โกษาจารย์ พระพุทธโกษาจารย์ท่านเขียนวิสุทธิมรรคเนี่ย ก็ไปกอบไปเขียนจากนั่นแหละไปเขียนมาจาก มาจากสวรรค์นั่นแหละ เขาเรียกว่า คัมภีร์จะอยู่บนสวรรค์ อย่างพระไตรปิฎกนี่ก็จะอยู่บนสวรรค์ แต่ฉบับหนึ่งนะ แต่พอวันไหนพระไตรปิฎกของเราเนี่ยเกิดการแก้ไขเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็จะไปมีบุคคลผู้ ลงมาทำสังคายนาแต่เอาแต่ต้องเอาของของสวรรค์นี่มันมาแก้ไขใหม่ คือเอามาเขียนใหม่ในในแบบมนุษย์เนี่ยเขียนใหม่นั่งเขียนไปอย่างนี้ ทีนี้มันก็จะเขียนมีอยู่ อยู่หลายคนอยู่แต่ว่าหนึ่ง บุคคลผู้สำเร็จอภิญญาเขาเรียกอภิญญาจิตสมาบัติแปด อภิญญาจิตสมาบัติแปดนี่เขาเรียกว่าฝ่ายมหายาน แล้วก็ฝ่ายปฏิสัมภิทายานฝ่ายวิชาสามอะไรต่างๆคือจะเป็นทีมงานของท่านมาประกอบเขียนเลย แล้วพระอรหันต์เหล่านี้รู้จริง รู้จริงแล้วก็ แล้วก็เวลาเวลาเขียนพระพระสูตรขึ้นมานี่ อย่างเขียนพระธรรมขึ้นมาเขาจะไปดูของจริงเขาไม่ได้มาเขียนเขาไม่ได้มาเขียนอย่างเรานี่ เอาตัวนี้มาแปลอย่างนี้มาแปลอย่างนี้มาแปลอย่างนี้ไม่ได้ คิดหลักสูตรเลย เพราะว่าถ้าจะเขียนพระสูตรจริงๆนี่พระพระพระไตรปิฎกจริงๆต้องไปเขียนจากของจริง เพราะว่าทำไมเพราะเอกลักษณ์นี่จะจะจะดีอยู่อย่างหนึ่ง ต่อให้พระพุทธเจ้านี้ท่านนิพพานไปขนาดไหนไกลขนาดไหนสามารถย้อนอดีตในปัจจุบันนั้นมาเป็นปัจจุบันได้ เทศทุกอย่างคือกันหมดแล้วก็นั่งเขียน ข้าพเจ้า จะขอนำเรื่องราวของพระพุทธเจ้า เทศในสมัยนั้นมีคำพูดดังต่อไปนี้ ที่คราวนี้ก็ไปก็ไปไปมองกันในโลกของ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 จินตมยปัญญาคือโลกของการจินตนาการแต่มันเป็นโลกจริง พูดออกมาเลยออกมาเลยก็เขียนเขียนเขียนมาเปรียบเทียบเขียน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 ขึ้นมามีคำทำนายมีคำพยากรณ์ในนั้นหมดเอาไว้เลย นี่คือหลักสูตรของพระไตรปิฎก แต่ว่าพอมันถึงจุดหนึ่ง พอเขาจะมีสองฉบับเขาจะอ้างอิงเอาไว้แต่ว่าของใครจะเสื่อมก่อนนี่ของเราจะเสื่อมก่อนแต่ว่าของสวรรค์เขาไม่เสื่อม แต่ว่าถ้าเป็นอันนั้นเขาก็จะถ้าไปอยู่บนสวรรค์นี่ ก็แค่ครูบาอาจารย์ผู้ทรงเอาไว้ซึ่งอภิญญาจิตนี่ ท่านก็จะนั่งอ่านเลยนั่งอ่านเปิดขึ้นมาปั๊บก็อ่านเขียนเขียนอ่านอ่านขึ้นมาอ่านอ่านขึ้นมามีหน้าที่จดก็จดไปแต่เขาจะอ่านคัมภีร์สวรรค์อ่านคำอ่านพระไตรปิฎกซึ่งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะฉบับอันนี้จริงนี่ฉบับสมบูรณ์อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะเปลี่ยนของเขาไม่ได้ เขาเลยว่าพระไตรปิฎกมีอยู่สองฉบับ ทำไม เล่าให้ฟังใช่ไหม บางทีคือท่านนี้ไม่ค่อยถนัดเรื่องธรรมะหรอกแต่ถนัดเรื่องเหล่านี้ ถนัดเรื่องการเล่ามิติมิติที่มันซ่อนอยู่ บางทีคนก็ไปถามว่าครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นอนได้ยังไง แต่ว่าครูบาอาจารย์อาจจะอาจจะไม่อาจจะกลัวนะ ไอ้ท่านบอกว่า ท่านนั่งอยู่ในพรหมวิหารธรรมเนี่ย พรหมวิหารธรรมมันคืออะไรนี่บรรยายมาได้ไหมหน้าตามันเป็นยังไงท่านไม่กล้าเล่า แต่ทางนี้ไปเจอมาแล้วโอ้หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เองคือมันซ่อนอยู่ในวิมานทิพย์
แต่มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ มันก็เป็นเรื่องแปลกที่ที่ว่า คือเราไม่ทุกข์ กับคำว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันจะใหญ่ไปหน้าเราไม่ได้ทุกข์ แล้วเราไม่ต้องไประแวงว่าเราทำตัวดีไม่ดีนี่พระอินทร์จะถีบเราไหมเนี่ยมันไม่สนใจ มันกลับมองข้ามไปเลยนะ มันกลับมองไปเลยว่านี่มันมันมันมีอานุภาพบางอย่าง แต่เราก็ต้องเชื่อนะ เพราะว่าเราเห็น ถามว่าสภาพของหลวงพ่อนี่มันไม่ใช่พระพอที่จะมีอานิสงส์อะไรหรอก แต่ว่ามันมีสิ่งเหล่านี้ได้ อย่างอย่างสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันมี นั่นก็เป็นเพราะว่าบางอย่างมันต้องมีอะไรทุกอย่าง แล้วบางบางทีพระเถระใหญ่ๆท่านมาบอกเราเนี่ยเราก็ต้องเชื่อนะ ถึงสิ่งนั้นมันถึงสิ่งนั้นเนี่ยญาณเราอาจจะไม่เก่ง แต่เราก็เราก็ชอบว่าที่ว่าท่านห่วงใยเราไอ้นี่เราได้กำลังใจข้อหนึ่งแล้ว เราได้กำลังใจ ดังปู่ทวดนี่ที่ท่านบอกว่าแก้วเอ้ยเนี่ยโครงการของมึงเนี่ยมันใหญ่ ปู่เห็นเราโอ้ยมึงนี่จะสร้างไหวนี่นี่ มันจะเสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวปู่จะมาบอกให้มึงเนี่ยอัดเหรียญปู่ไปเลยแล้วก็จำหน่ายไป เหรียญปู่เนี่ยขลังนะแล้วปู่จะมาปลุกเสกให้เอง ลูกศิษย์ของปู่เนี่ยเยอะ มึงจะได้มีเงินมีทองสร้าง เรารู้ว่า ท่านพิจารณาแล้วแหละถึงให้เราอัดเหรียญ แต่ถ้ามีถ้ามีคนไปบอกว่าอันนี้เป็นพาณิชย์อีกแล้วไม่ได้นะ เพราะเราอย่าไปเชื่อเขานั้น ถึงเขาจะเป็นคนที่เก่งเก่งภาษาธรรมก็จริงอยู่แต่เขาไม่รักเรา เข้าใจไหมล่ะ ต่อให้คุณเก่ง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 ธรรมะขนาดไหน คุณก็ไม่ได้ใส่บาตรให้พระกินทุกวันอยู่ คนที่ใส่ให้จริงๆก็คือบุคคลผู้ยื่นสะพานให้เรา เราต้องเชื่อคนนี้ นี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะเราเชื่อเชื่อเพราะอะไร เชื่อเพราะว่า คือท่านพิจารณาดูแล้วแหละว่าเราจะมีบุญวาสนาแบบไหน อันนี้คือหลักของเขา เพราะว่ามันเป็นกฎที่เราต้องปฏิบัติแบบสุดๆเลยล่ะ อย่างนั้นถึงลงอย่างนั้นถึงทางนี้เวลาดีเนี่ยครูบาอาจารย์นั่งอย่างนี้ครูบาอาจารย์มาเยี่ยมอันนี้ก็นั่งยกมือไหว้อย่างนี้ครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปกวีกวาดเพื่อต้อนรับต้อนรับเราทำไม่ได้หรอก เพราะอะไรเรา เราหมดเวลาที่จะ take care คน เราไม่มีโอกาสที่จะไปรองรับธรรมของเขา แล้วเราจะไม่หาศีลสมาธิปัญญาของใครนั้นเนี่ยมาค้ำบัลลังก์มาค้ำมหาปราสาทอย่างนี้ เราเราไม่มีโอกาสแล้วเราหมดแล้ว เราสิ้นไปแล้ว เราไม่เห็นคำว่าศีลสมาธิของใครนั้น จะเป็นเลิศมาพอจะมาปั้นสิ่งเหล่านี้แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้และยิ่งใหญ่มีอยู่ทางเดียว ก็คือ เรารู้ว่า เราทำยังไงเรารู้ว่าเรามียังไง เรารู้ว่าอานิสงส์เกิดขึ้นเพราะอะไรนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องยืนให้ได้ ไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไปนั่นไม่ได้ เราต้องมั่นคง เขาบอกว่าถ้าวางก็ต้องวางให้สุดๆวางวางแบบไอ้ที่ว่าให้มันให้มันให้มันหลุดพ้นไปเลย แต่ถามว่ามันมันมีอานิสงส์ไหมในสายตาไม่มีอานิสงส์แต่ว่ามันขลัง มันขลังเพราะมันขลังเพราะมันมีอะไรบางอย่างนี่แหละ <laughs> มันมีอะไรบางอย่าง นี่คือสูตรของเขาเลยแหละ แล้วเวลายิบเวลาจับอะไรต่างๆก็จะนี่และที่สำคัญที่สุดพวกเจ้ากรรมนายเวรเขากลัวเหมือนกันนะ เขากลัว เวลาสร้างสิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เขากลัวเขากลัวเพราะเราวาง เราไม่ได้ไปสนใจอะไรมาก